ก่อนกันเอามานี่เลยสาธุสาธุพระเจ้าบาทเนี่ยก็
สวัสดีครับนะครับ
บ้านคุณสวรรค์เนาะพ่อยังไง
มาชมบรรยากาศ วัดพระเหลาเทพนิมิตรนะครับ
พ่อเทิดศักดิ์
อำเภอพนา
แม่ลำไย อนุโมทนาสาธุคุณพ่อเทิดศักดิ์คุณแม่ลำไย
ครับ วันนี้มีมหรสพหนูพันธ์ วิเศษศิลป์ครับ
150 บาทอนุโมทนาสาธุพอเด้อแม่พออยู่นี้ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ผู้ใด ร้านแสงเดือนแสงเดือนก่อสร้างบ้านคูสวรรค์100 บาทสาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทนาพอเด้อแม่สุขกายสุขใจ
นี่ครับบรรยากาศ ในงานครับ
คุณพ่อเทิดศักดิ์คุณแม่ลำไยบัวอินมาจากคูสวรรค์นะ150 บาทสาธุอนุโมทามิ อยู่ดีแห้งนะ สุขกายสุขใจ ลาภยศสรรเสริญเนาะ อนุโมทนาบุญหลาย สาธุสาธุ ท่านทางบดีเศรษฐีใจบุญท่านต่อมา คุณแม่เกษมพิษคำมาจากบ้านอีเก้มี100 บาทสาธุอนุโมทามิ คิดหวังสิ่งใดเป็นไปโดยชอบก็เป็นเรื่องของความคิดความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จมีโอกาสในประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกันไปบุญเก่าคือมรรคผลปฏิภาณได้ง่ายเลย
นี่ครับ
ในบุญในกุศลหลายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
งาน ฉลองพระ
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนนะที่มาในวันนี้นะอนุโมทนามากราบขอพร
เหลาเทพนิมิตนะครับ มื้อนี้คืนที่2ครับมื้อ
นะพระเหลาเทพนิมิตองค์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะของชาวพนาของชาว
พรุ่งนี้คืนที่3ครับ
อำนาจเจริญและก็ของทุกคนนะที่เดินทางมาในวันนี้อนุโมทนาสาธุสาธุ
ครับผม
สุขกายสุขใจนะให้เจริญไปเจริญศรีทวีสุขทุกประการนะ เพราะว่าบุญนี่เป็นกูคือเงา
ท้าวเวสสุวรรณ
เงามันไปน้ำเผาสู่วันบ่มีเว้นผ้ามันกินเล่นผ้ามันจึงแลนผ้ามันแอแกนปอดเงานั้นกระเด็นน้ำอนุโมทนาเด้อบุญนี่คือสิ่งที่จะพาเข้าไปทุกภพทุกชาตินะอนุโมทนา ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมากับครอบกับครัว มากับคนรู้ใจมากับใครก็ดีก็ขออนุโมทนา นะกับทุกท่านทุกคน ที่เดินทางมาในวันนี้ขอให้โชคดีมีชัย ทั้งขาไปขากลับให้โชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับขาไปนะ ไปดีมาดีโชคดีโชคลาภร่ำรวยมั่งคั่งรวยราบยศเจริญเสริญสุข สุขกายสุขใจ อนุโมทนา สาธุสาธุ เป็นบุญนะ เป็นบุญเป็นกุศลทุกคนทุกท่านนะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ดี มาทำบุญตักบาตรวันเกิด 108 ก็ดีนะ อนุโมทนาสาธุ มาทำบุญ ปิดทองรูปเหมือน หน้าอุโบสถก็ดี อนุโมทนาสาธุ ทำบุญปราสาทผึ้งก็ดี อนุโมทนานะคุณพ่อเด้อ ยืนเอาก็ได้พ่อ ยืนเอาปวดขา ถือว่าจะไหนเนาะ สาธุพ่อ คุณพ่อชื่อว่าไง พ่อยังอ่ะ พ่อหม นามสกุล นามสกุล ทองห่อ พ่อหม ทองห่อ พร้อมลูกหลานมาร่วมอนุโมทนาบุญ 100 บาท สาธุ สาธุ ให้พระอินทร์ชื่นชม ให้พระพรหมอนุโมทนา เทวดารักสมรักษาเด้อพ่อเด้อ ขอบารมีพระเหลาเทพนิมิตปกปักรักษา โชคดีมีชัย ทั้งขาไปขากลับโชคดีมีทรัพย์ ทั้งขากลับขาไปสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมั่งมีสีสุขเด้อพ่อเด้อ สาธุ